สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม
พวกเรากลุ่ม
เทเลทับบี้เย
เอครับ สวัส้ดีครับผมนายณัฐวุฒิมาลากองครับ
สวัสดีครับผมนายกิตติคุณแสงโพธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวนภัสสรแก้วไพค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำการทดลองแลบการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์เบื้องต้น
แล้วต่อไปเราไปดูเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำการทดลองกันเลยนะครับไปกันเลย
ไปกันเลย
โดยอุปกรณ์มีดังนี้นะครับ Photoboard ดิจิตอลมัลติมิเตอร์แบบมือถือ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์แบบตั้งโต๊ะ Power Supply และตัวต้านทานขนาด สาม กิโลโอห์ม สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์ม ห้า กิโลโอห์ม และ แปดจุดสอง กิโลโอห์มครับ โดยอันดับแรกนะครับ ทำการเปิดเครื่อง Power Supply นะครับ เราตั้งค่า Voltage ไปที่ ห้าจุดศูนย์ ครับ และทำการตั้งค่า Current ไปที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ในส่วนของการเสียบสายเข้าที่ตัว Power Supply นะครับ เสียบสายสีแดงเข้าที่ขั้วบวกครับ และเสียบสายสีดำเข้าที่ขั้วลบครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำการใช้เครื่องมือดิจิตอลมัลติมิเตอร์แบบตั้งโต๊ะนะครับ
เมื่อเรากดปุ่มเปิดตัวนี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะวัดกระแสตรง ให้เรากดตัวนี้ค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นหน่วยที่เราจะวัดนะคะ จากนั้น สายที่เราใช้ก็คือจะเป็นสายสีแดงอะให้ดูตรง input ค่ะ ซึ่ง input มันจะมีหน่วยบอกก็คือโวลต์ โอห์ม แล้วก็ไดโอดนะคะ ซึ่งให้เราเอาสายสีแดงขึ้นไปตรง high ค่ะ แล้วก็สายสีดำเราจะเสียบไปตรงช่อง low ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ และถ้าเราจะวัดกระแสนะคะ โดยโดยการที่เราจะกด shift ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ไปกดตรงนี้ หรือจะวัดของกระแสสลับก็เหมือนกันค่ะ กด shift แล้วก็กด เอ ซี ที่เป็นกระแสสลับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสายค่ะ จากสายด้านบนมาเป็นสายกระแสไฟฟ้าข้างล่าง แบบนี้ค่ะ
อันดับแรกนะครับ เราจะนำตัวต้านทาน สาม กิโลโอห์มนะครับ ต่อเข้าที่ตัว Photoboard ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำขาที่ออกจาก Power Supply นะครับ ขั้วบวกสีแดงนะครับ แล้วก็ขั้วลบสีดำนะครับ มาหนีบไว้ทั้งสองข้างของขาตัวต้านทานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการวัดค่าแรงดันตกคร่อมของตัวต้านทาน สาม กิโลโอห์มนะครับ โดยการนำที่จี้นะครับมาจี้ไว้ของขาทั้งสองข้างของตัวต้านทานนะครับ และทำการอ่านค่าจากเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ค่าที่อ่านได้นะครับได้ ห้าจุดศูนย์ โวลต์ครับ
ต่อไปจะเป็น ห้า โอห์มนะคะ ตัวต้านทาน แล้วก็เสียบตัวต้านทานลงแบบนี้ จากนั้นก็ หนีบเหมือนเดิมค่ะ
ค่าที่อ่านได้จากตัวต้านทานนะครับ คือ ห้าจุดศูนย์สี่ โวลต์ครับ
ต่อไปนะคะเป็นการต่อแบบอนุกรมค่ะ โดยเอา สาม โอห์มใส่ลงไปก่อน แบบนี้ จากนั้นก็เอา ห้า โอห์มนะคะ มาต่อจาก สาม โอห์มเหมือนเดิม เราจะได้แบบนี้ค่ะ วัดหนีบตัวนี้เข้าฝั่งนี้ แล้วก็หนีบสีดำเข้าฝั่งนี้
สีดำเข้าฝั่งตัว สาม เค
จากนั้นนะคะกดปุ่มเปิดปุ่ม เอาเข้าไปอย่างนี้จ้ะ
พูด
แล้วก็วัด
จากตัว สาม เค ก่อน
สาม เค คือตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะวัดเข้าไปแบบนี้
ได้ หนึ่งจุดแปดเก้า โอเค
ถ้าได้ หนึ่งจุดแปดเก้า ต่อไปเป็นตัวห้า
วัดตัว
เค
ห้าเค
โอห์มนะคะ
สามจุดหนึ่งห้า ต่อไปจะเป็นการวัดกระแสไฟฟ้านะครับ เราทำการตั้งค่าเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตั้งโต๊ะในการกดปุ่ม Shift และกดที่ ดี ซี ครับ และทำการเปลี่ยนสายสีแดงนะครับ จากข้างบนลงมาไว้ข้างล่างครับ
ต่อไปเป็นตอนที่สองนะคะ ก็คือการวัดกระแส โดยเราจะเอากระแส สาม เค โอห์มเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในตัวนี้ก่อน
ตัวบอร์ด
ตัวบอร์ด จากนั้นก็เอา สายสีแดงหนีบเข้าไปที่ตัววัดกระแสสีแดงอย่างนี้นะคะ
หนีบกับ
จากนั้นก็เอา
สายสีดำ
สายสีดำตัวนี้หนีบเข้าที่ตัวต้านทาน
ผ่าน สาม เค แล้วก็ใช้
จากนั้นเราก็เริ่มเปิดเครื่อง ตัวนี้ปึ๊บ จากนั้นก็วัด ต่อไปเป็นตัว ห้า โอห์มนะคะ เราก็จะทำแบบ สาม โอห์ม สาม เค โอห์มเมื่อกี้เลยนะคะ
ต่อมาเลย อืม
ใช้สายจำมาจำที่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็แดงก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็เรากดเปิดเครื่องเหมือนเดิม แล้วก็เอาสายสีดำตัวนี้นะคะ ไปจำตรง ตัวต้านทาน ต่อไปเป็นตอนที่สามนะคะ เราจะทำการเปลี่ยน ตัววัดให้เป็นการวัด
กระแส
ไฟ
กระแสตรง
เราจะเปลี่ยนสาย นี้ก่อนนะครับ จากอันนี้มาอันนี้ให้เป็นกระแส ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้
จะเป็นการต่อตัวต้านทานเพื่อวัดแรงดันตกคร่อมนะครับ โดยการเราจะนำตัวต้านทานนะครับ ขนาด สาม กิโลโอห์มนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัว protoboard ดังวิดีโอครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์มนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัว protoboard ดังวิดีโอครับ เสร็จแล้วนะครับนำตัวต้านทาน ห้า กิโลโอห์มครับ ต่อเข้าไปที่ตัว protoboard ครับ ตัวต้านทานตัวสุดท้าย แปดจุดสอง กิโลโอห์มนะครับ เราจะต่อให้คร่อมทั้งตัว สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์มและตัว ห้า กิโลโอห์มดังวิดีโอครับ เมื่อต่อตัวต้านทานครบ สี่ ตัวแล้วนะครับ เราจะได้รูปแบบดังวิดีโอครับ เมื่อทำการต่อตัวต้านทานเสร็จนะครับ เราจะนำขาหนีบสายสีแดงครับ มาหนีบไว้กับตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์มครับ และสายสีดำนะครับ มาหนีบไว้กับตัวต้านทาน สาม กิโลโอห์มครับ แล้วเราจะทำการจัมป์ ไฟนะครับ จากตัว สาม กิโลโอห์มนะครับ มาตัว ห้า กิโลโอห์มครับ ดังวิดีโอเลยนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เราจะทำการวัดค่าแรงดันตกคร่อมนะครับ โดยเราจะเริ่มวัดจากตัวต้านทาน สาม กิโลโอห์มก่อนนะครับ โดยการนำขาทั้งสองข้างนะครับ จี้เข้าไปที่ขาทั้งสองข้างของตัวต้านทานครับ ค่าที่อ่านได้ก็จะได้ หนึ่งจุดสี่สี่ โวลต์นะครับ ต่อไปเราจะทำการวัดตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์มนะครับ โดยนำขาทั้งสองข้างจิ้มเข้าไปที่ขาทั้งสองข้างของตัวต้านทานเลยครับ และค่าที่อ่านได้คือ สามจุดหกศูนย์ โวลต์นะครับ ต่อไปเราจะทำการวัดค่าตัวต้านทานที่ ห้า กิโลโอห์มนะครับ โดยจิ้มไปที่ขาทั้งสองข้างของตัวต้านทานเลยครับ ค่าที่อ่านได้นะครับคือ หนึ่งจุดสี่สี่ โวลต์ครับ นะครับ เราจะทำการวัดตัวต้านทานที่ แปดจุดสอง กิโลโอห์มครับ โดยจี้ไปทั้งขาทั้งสองข้างของตัวต้านทานนะครับ ค่าที่อ่านได้นะครับคือ ห้าจุดศูนย์สี่ โวลต์ครับ
ต่อไปนะคะเราจะทำการเปลี่ยนตัวเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์แบบตั้งโต๊ะเป็นการวัดกระแสค่ะ โดยการที่เราจะกด Shift แล้วกดที่ตัว ดี ซี วี หนึ่ง ค่ะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสายจัมสีแดงจาก High มาเป็น I ข้างล่างค่ะ ไป
หลังจากเรานะครับทำการตั้งค่าเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตั้งโต๊ะเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการวัดกระแสไฟฟ้านะครับ โดยการนะครับเราจะยกขาตัวต้านทานด้านหนึ่งของตัว สาม กิโลโอห์มนะครับ แล้วมาเสียบไว้ที่ช่องไหนของตัว photoboard ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำที่จี้ครับ สีแดงจี้เข้าไปที่จากจุดเดิมที่ยกออกมานะครับ และสีดำจี้เข้าไปที่ขาตัวต้านทานที่ยกไปที่จุดใหม่ครับ ค่าที่วัดออกมาได้นะครับ จะได้ค่า ศูนย์จุดสี่เก้า มิลลิแอมป์ครับ การวัดตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์มครับ โดยทำเหมือนตัว สาม กิโลโอห์มเลยนะครับ เราจะทำการนะครับ ยกขาด้านหนึ่งของตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์มครับ และเสียบเข้าที่ช่องใหม่ช่องไหนก็ได้นะครับ ของตัว photoboard ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำที่จี้ครับ จี้ไปที่ช่องเดิมที่ยกออกมาครับ และจี้ไปที่ช่องใหม่ที่เสียบเข้าไปครับ ดังวิดีโอเลยนะครับและค่าที่วัดได้นะครับ คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิแอมป์ครับ ต่อไปจะเป็นการวัดตัวต้านทานที่ ห้า กิโลโอห์มนะครับ โดยจะทำเหมือนตัวที่ผ่านมาเลยนะครับ คือเราจะยกตัวต้านทาน ห้า กิโลโอห์มขาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ออกมานะครับ และทำการเสียบไปที่ photoboard นะครับ จุดไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำที่วัดนะครับ มาวัดครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับจิ้มจากจุดเดิมที่ออกมาและจิ้มไปที่จุดใหม่นะครับ ค่าที่อ่านได้นะครับ คือ ศูนย์จุดสองเก้า มิลลิแอมป์ครับ ตัวต้านทานตัวสุดท้ายนะครับ แปดจุดสอง กิโลโอห์มนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ เราจะยกขาด้านหนึ่งของตัวต้านทาน แปดจุดสอง กิโลโอห์มออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำที่จิ้มนะครับ จิ้มเข้าไปที่จุดเดิมที่ยกออกมาครับ และจุดใหม่ที่เสียบเข้าไปครับ อย่าลืมทำการเปิดเครื่องทุกครั้งที่วัดค่านะครับโดยค่าที่วัดได้นะครับ จะได้ค่า ศูนย์จุดหกสอง มิลลิแอมป์ครับ
วิเคราะห์ผลการทดลอง จากกฎของโอห์มที่ว่าด้วยวงจรไฟฟ้าใดๆ ที่กระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับแรงดันไฟฟ้า และแปรผกผันกับค่าความต้านทานวงจร โดยสมการกฎของโอห์มคือ V เท่ากับ ไอ อาร์ จากการทดลองที่หนึ่งตารางที่สองที่เราได้ต่อวงจรแบบอนุกรมของตัวต้านทาน สาม เค โอห์ม และ ห้า เค โอห์ม เมื่อทำการวัดแรงดันตกคร่อม ค่าที่ได้ของตัวต้านทาน สาม เค โอห์ม คือ หนึ่งจุดแปดเก้า และค่าตัวต้านทาน ห้า เค โอห์ม คือ สามจุดหนึ่งห้า ค่ะ ซึ่งเราหาค่า V รวมจะได้ ห้าจุดศูนย์สี่ โวลต์ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีที่ว่าค่า V รวมของวงจรเท่ากับ ห้า โวลต์ค่ะ จากการทดลองที่สอง ตารางที่สี่ ที่ต่อวงจรแบบอนุกรมของตัวต้านทาน สาม เค โอห์ม และ ห้า เค โอห์ม นะคะ เมื่อเราทำการวัดกระแสไฟฟ้า ค่าที่ได้ของตัวต้านทาน สาม เค โอห์ม คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง มิลลิแอมป์ และตัวต้านทาน ห้า เค โอห์ม คือ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ มิลลิแอมป์ ซึ่งตามทฤษฎีแล้ว ค่าที่ได้ต้องมีความใกล้เคียงกับทฤษฎีของโอห์มค่ะ สรุปผลการทดลอง ค่าที่ได้มีความใกล้เคียงและสอดคล้องกับทฤษฎี ซึ่งทำให้ผลการเรียนเป็นไปตามจุดประสงค์ที่จะศึกษา ทำให้เข้าใจและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในด้านอื่นๆได้ค่ะ
สวัสดีการทดลองของเราก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง
การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์เบื้องต้น เย้
ตอนนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันแลบหน้าครับ